เฮ้เฮ้เฮ้วันนี้ข่าวดี นะครับ มี คนลาออก
ไอ้เนี่ยปากหมาเดี๋ยวมันก็โดนอีก ผู้ผู้สมัครผมใส่เสื้อเขียวนะนะ เรียนปริญญาเอกอยู่ นะเรียนเนติบัณฑิต ไม่ได้รับเลือก มารับมาเลือกเฉพาะไอ้พวก อะไรเมาแล้วขับรถชนใช่ไหมนะไปทะเลาะวิวาทตบตีผู้หญิงนะติดคุกมาก่อนบ้างอะไรต่างๆเนี่ยนะ นะหรือใส่เสื้ออะไรไม่รู้ เอานั่งเท้าขึ้น วันนี้ใส่เสื้อคอวย เลือกเลือกอย่างนี้มาเหรอ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมไม่ ไม่ได้ศรัทธาไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เลยก็คิดว่าในเมื่อ พี่น้องประชาชนไม่ต้องการพรรคเสรีรวมไทย นะ แล้วผมจะไปนั่ง อยู่ในสภาทำหอกอะไรเรา ไปนั่งรับใช้อะไรรับใช้ไปตั้งสี่ปีเต็มแล้ว เข้าใจไหม แล้วผมเป็นคนไม่ติดยึดกับตำแหน่งนะ ไม่ยึดติดยึดกับตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น เกิดมา ไม่เคยขอตำแหน่งใครนะผลการเลือกตั้งออกมาแบบนี้ก็ เราก็อยากเสียสละ นะ ให้ ภาษาง่ายคนในพรรคของเราเนี่ย ให้เบอร์สองก็ได้ทำงานบ้าง เพราะเราก็ทำมาสี่ปีเต็มแล้วเหนื่อยมาสี่ปีเต็มแล้ว นะผลยังปรากฏอย่างนี้ก็ให้เขาทำบ้าง ใช่ไหมผมไม่ใช่ติดยึดเหมือนคนอื่นเนี่ย
ไปที่ชอบที่ชอบนะ อย่าให้เสียนะ
ไอ้เนี่ยปากหมาเดี๋ยวมันก็โดนอีกนี่ก็โดนไปโดนไปโดนอีกคดีแล้วเนี่ย
อ๋อ
นะทนายผมยังไม่ได้เขียนฟ้อง
อืม
ส่งไปฟ้องนะ
จุดประทัดจุดประทัดแบบนี้จะฟ้องเลยไหมครับ
ไหนนะ
จุดประทัดแบบนี้ตัดสินใจง่ายขึ้น
แล้วผมยังไม่เห็นไอ้จุดประทัดมันก็จุดไปเถอะเนี่ย
ไอ้ที่ที่จะฟ้องนั่นคือเรื่องอะไรคะ
มา
นะ
เรื่องที่ทนายจะฟ้องเพิ่มเติมหรือเรื่องอะไรคะ
เรื่องใหม่จำไม่ค่อยได้มันเยอะหน่อย บุ้งเบิ้งโดนนั่นน่ะ นะหมิ่นประมาทบ้างค้ามนุษย์บ้าง ไอ้หมูหมาที่ทะลึ่งกับผมก็โดนหมดนะ
ใต้ขาวใช่ไหม